ดีค่ะทุกคนพี่มาทำคลิปวาดรูป
ร่างของร้อยตำรวจเอกจิตชัย ท่านเกษียณอายุแล้วนะครับ
10 วิกับ 1 นาทีแล้วนะคะ
อายุ 65 ปี
คราวนี้พี่จะเปลี่ยนเป็น 10 นาทีนะคะ
เคยเป็นตำรวจสภ. ลี้
เริ่มจาก
นายเสียชีวิต
10 วิก่อนเลย
เลือดเต็มพื้น อยู่ในโรงเรือนที่สวนมะม่วงครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน
3 2 1 เริ่มได้ค่ะ
พบบาดแผลฉกรรจ์ที่ข้อพับแขนข้างขวา บาดลึกตัดเส้นเลือดใหญ่
ไม่มีเวลาเลยอ่ะต้องรีบแล้ว
คาดว่าตายมาแล้วประมาณ 8 ชั่วโมง ใกล้กันเจอกระบะของผู้ตายจอดอยู่นะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นพบกองเลือดหลายจุดแล้วก็มีรอยหยดเลือดนะครับ
ใครดูออกมั่งเลยว่าพี่วาดอะไร ไม่มีเวลาแล้ว
อยู่บนพื้น เหมือนกับว่ามีการเดินวนรอบรถกระบะแล้วเลือดก็หยด
ไม่มีเวลาแล้วทุกคน
เป็นวงรอบรถนะฮะ และไปเจอหยดเลือดคราบเลือดที่ประตูฝั่งผู้โดยสาร
ใครดูออกกันมากเอ่ย
ข้างตัวรถฝั่งขวาก็เจอ ท้ายกระบะ
ว่าพี่วาดรูปใคร
ก็เจอฮะ แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆเลยนะครับ ล่าสุดครับ เมียของผู้ตายครับ คุณบุญญาอายุ 65 ปี เดินทางไปที่เกิดเหตุ
ต่อไป
แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
10 นาทีนะคะ 3 2 1เริ่มได้
บอกกล่าวดวงวิญญาณของผู้ตายเพื่อจะขออนุญาตนำรถกระบะกลับบ้าน
อันนี้เนี่ยมีเวลาเยอะพอระบายสีนะคะ
เพราะว่าผู้ตายขับกระบะมาจอดที่โรงเรือนตรงจุดนี้
แล้วก็ไม่แน่รูปนี้อาจจะทำให้ทุกคนเห็น
แล้วก็ไปทำไร่ทำสวนครับก่อนจะมาพบกลายเป็นศพ
ว่า
น้ำมัน
จุดธูปบอกกล่าวตามความเชื่อ
จะพูดร้อยรอบก็พูด
คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่
หาอาบน้ำสาว
ยาจ๋า
จุดเกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อตามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตาย
หนูตัดต่อไม่เป็นยาพูดมาแทรกกันฟัง หนูตัดต่อไม่เป็นประเด็น
เจอกองหยดเลือดอยู่ที่พื้นหลายจุดครับ
ให้ ปู่สอน
ส่วนที่กระบะนั้นก็ยังมีคราบเลือดเป็นทางยาว ท้ายกระบะสำรวจแล้วมีถังน้ำมันบรรจุเอาไว้ 2 แกลลอน
ปู่ยิ่งตัดต่อไม่เป็น
วางอยู่ท้ายรถนะฮะแบบนี้
พี่วาดโครงหน้าผิดนะคะทุกคน
แล้วก็มีใบมีดเครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะฮะ ตกอยู่แบบนี้ด้วย ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ตายครับห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ2
นี่ มือพี่อาจจะเก่งๆหน่อยนะ
กิโลครึ่ง และได้พบกับเมียของผู้ตาย
แป๊บนึงนะทุกคน
นั่งซักเสื้อผ้า ของผู้ตายอยู่ เป็นชุดที่เคยใส่ทำงาน แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคือสามีเธอเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายโรค
นี่ ต่อ ไปก็ส่วนตัวนะ
ชอบเข้าสวนตั้งแต่เกษียณมาเนี่ยคือไม่ต้องไปโรงพักแล้วไงก็เลือกใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นชาวสวนนะครับ เข้าไปสวนผลไม้ทุกวันเนี่ยไปสวนมะม่วง แล้วก็ไปตัดหญ้าบ้างไปรดน้ำพรวนดินบ้าง
ชุดพี่อาจจะไม่สวยนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ใช้เวลาว่างในช่วงบั้นปลายให้เกิดประโยชน์ เคยเตือนแล้วเมียบอกว่าฉันเคยเตือนแล้วว่าอย่าไปเลยอายุเยอะแล้วพ่ออันตรายนะ
ที่พี่วาดรูปไม่ค่อยเก่ง
แต่ว่าเขาก็ไม่ฟัง ในมุมหนึ่งก็เข้าใจว่าอยู่บ้านอาจจะเหงาแต่โอเคล่ะก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าโรคประจำตัวก็เยอะอยู่ วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
วันนี้พี่จะเพิ่มเติมให้มี 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ
สามีเนี่ยเข้าสวนไปตัดหญ้าตามปกติเลย ก็เป็นแบบนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน
ถ้าทุกคนอยากเห็นพี่วาดรูป1 ชั่วโมงแบบ
เวลาตกเย็นละคล้อยบ่ายตกเย็นเอ๊ะทำไมยังไม่กลับบ้าน
เร็วๆก็รีบมากดไลค์กดติดตามด้วยนะ
เมียใจไม่ดีเงียบหายไปเลยติดต่อไม่ได้
เพราะว่ามันจะอยู่ในคลิปนี
เลยให้ห้ลานชายสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วพาเธอเนี่ยมาที่สวนมะม่วง
อันนี้10 นาที
มาดูว่าอยู่หรือเปล่าอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างเย็นแล้วทำไมไม่กลับบ้านรอกินข้าวอยู่เนี่ย
แต่ว่า พี่จะวาดให้ถึง 6 นาทีก็พอ
มาเจอกลายเป็นศพฮะ คิดว่า น่าจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่ตัดหญ้าอยู่ เพราะว่าเขาบอกว่าจะออกมาตัดหญ้าใช่ไหมครับ
นี่ครบ6 นาทีแล้ว
แล้วใบมีด
เสร็จแล้วเป็นไงมั่ง
อาจจะมาโดนที่แขนข้อพับข้างขวาเนี่ยครับ
คะ
สันนิษฐานว่า
เดี๋ยวพี่มานะแป๊บนึง
ผู้ตายคงจะไป เปลี่ยนใบมีดเพราะใบมีดเดิมมันอาจจะสึกมันอาจจะไม่คม แล้วมีจังหวะพลาดโดนใบมีดเนี่ยบาดเข้าที่แขน
อ๋อแล้วเหมือนโดนเส้นเลือดใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โดนเส้นเลือดใหญ่อาจจะต้องการหาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลห้ามเลือดกดห้ามเลือดเองก่อนเพราะมีรอยหยดเลือดอยู่รอบรถไงฮะ แต่สุดท้ายห้ามเลือดไม่ได้เลือดไหลเยอะเพราะว่าโดนเส้นเลือดใหญ่เลยเสียชีวิต
รีบมาแล้วค่ะต่อไป 2 ชั่วโมงนะพี่เพิ่มมาหนึ่ง พี่เพิ่ม ให้เป็น2 ชั่วโมงนะ
ก่อนหน้านี้เคย
2 ชั่วโมงมันต้องเป็นขั้นตอนที่
อะไรพวกเนี้ย
ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน พี่ขอตอบตรงนี้เลยว่าใช่แต่ว่าแบบพี่อาจจะใช้เวลาเยอะหนึ่งนะเพราะเวลามันเยอะอะ เวลามันเยอะทำอะไรเยอะก็ได้หมดอะ
จะช่วยเหลือตัวเอง
ปึ๊บ
จะไม่ทันประมาณนี้นะแม่เนาะ
เนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่กำลังเปลี่ยนใบมีดเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่า
ชึบ
ในขณะที่ชาวสวนลำไยครับนายสมานอายุ
ชึบ
47 ปีครับ เป็นชาวสวนที่ใช้เครื่องตัดหญ้าบ่อยนะฮะ
ชึบ สวยไหมคะทุก
เขาใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายบ่าก็เหมือนกันเลยกับเครื่องตัวที่ผู้ตายใช้อะครับเครื่องเหมือนกันเลยฮะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัวเขาเองโดนใบมีดเครื่องตัดหญ้าเนี่ย
คน สวยไหมคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะคะทุก
บาดเข้าที่นิ้วชี้นิ้วกลางเย็บไป6เข็มโชว์แผลให้ดูด้วยฮะแต่ว่าแผลมันอาจจะเหลือแค่แผลเป็นแล้วนะครับ
คน
การเปลี่ยนใบมีดเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมาก อันนี้คุณผู้ชมต้องระวังนะครับ ใครที่ตัดหญ้าแล้วเปลี่ยนใบมีดเองต้องระวังเลยนะฮะ นี่ชาวสวนบอกเองเตือนเองเลยบอกว่ามันอันตรายมากถ้าไม่ระวัง การเปลี่ยนใบมีดเนี่ยจะต้องออกแรงเยอะ เวลาใส่น็อตตรงใบมีดเพื่อให้มันแน่นครับพี่มิ้วคุณผู้ชม และจังหวะนั้นเองคาดว่าอาจจะทำให้ผู้ตายเนี่ยพลาด มือและแขนเนี่ยอาจจะสไลด์หรือว่าลื่นแล้วไปโดนใบมีดฉับเฉือนเข้าให้ แล้วมันก็เกิด
เดี๋ยวพี่ขอปิดเพลงก่อนนะ
ใบมีดมันก็ยาวใช่ไหมครับ นายสมานเนี่ยแนะนำว่าเวลาเปลี่ยนใบมีดตัดหญ้าต้องเอาผ้ามาพันที่ใบมีดก่อนคือหุ้มคมก่อน
อาค่ะ
หุ้มห่อเอาไว้ฮะเพื่อป้องกันอันตรายถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนี่ตัวอย่างแบบนี้เลย
ค่ะ
ห่อเอาไว้หุ้มเอาไว้แล้วค่อยเปลี่ยนเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยครับ
เราใช้แฮงนี่แล้วครับเขาล็อกอยู่ข้างหนึ่งของเลยนี่ไอ้ตัวเฟืองมันหมุน
ค่ะ
แล้วเขาแฮงเต็มที่เพื่อจะเอาน็อตออก แต่ถ้ามันหลุดออกมาก็คือ เต็ม
อาจจะบาดแขนบาดอะไรพวกนี้ได้
ครับคือถ้าว่าเป็นข้างที่เขาถนัดขันตัวนี้ โยนแบบแกนะครับ
นี่ฮะชาวสวนก็คาดการไว้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ระหว่างที่เปลี่ยนใบมีดก็เหมือนกับที่เมียผู้ตายคาดการ
ค่ะ ค่ะ
ศพของผู้ตายครับหลังจากชันสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประสานครอบครัวและญาติให้มารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
เสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะคือพี่มิวก็เคยคุยกับกู้ภัยกู้ภัยบอกว่าถ้าเกิดมันไปโดนเส้นเลือดใหญ่
เสร็จแล้วนะคะ
ฮะ
เลือดจะพุ่งเร็วมากไม่กี่นาที
2 ชั่วโมง เอ๊ะ ดูเหมือนว่าพี่จะลืมอะไรไปสักอย่างใช่แล้วพี่ลื
ใช่ ก็จะช็อกและเสียชีวิตนะคะ ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดชลบุรีค่ะคุณตาวัย 72 ปี
ม จะพลาดได้ไง น่ารักแบบนี้ต้องมี
อยู่ดีๆถูกแทง ถูกแทงจากข้างหลังแล้วทะลุแบบไปโดนปอดเลยนะคะเนี่ยคุณตาอายุเยอะแล้วอ่ะคุณตาบอกว่าฉันจำได้ว่าใครที่มาแทงฉัน
ฮะเด้ ไม่อยากให้เป็นยูนิคอร์นถ้าคนอยากให้เป็นแมว
เพื่อนบ้านจำได้เลยตัวใหญ่ๆคือก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านเคยขอมาพ่วงใช้ไฟฟ้าค่ะแล้วบอกจะช่วยจ่ายเงินหลังๆไม่ช่วยจ่ายคุณตาแกก็เลยไม่ให้ใช้แล้ว
กด 1 ถ้าคนไม่อยากให้เป็นแมวกด 2
สงสัยว่าเพื่อนบ้านโกรธเรื่องนี้หรือเปล่าเลยมาแทงแกเลยนะคะ
เดี๋ยวไปถามปู่กับย่ากัน ว่าใครจะเอา1ใครจะเอา 2
คุณตานิคมพรหมบุตรอายุ 72 ค่ะเป็นพ่อค้าขาย
อย่าลืมนะ 2
ถูกแทงด้านหลังทะลุปอดแผลกว้างประมาณ 5 เซนติเมตรเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
1 เป็นยูนิคอร์น 2 เป็นแมว ย่าจ๋า
คนก่อเหตุวิ่งหนีเข้าป่าค่ะคุณตาก็นั่งรอหลานที่บ้านในตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงชลบุรี
ถ้าย่าเลือกเลขย่าจะเลือกเลข1
รอเป็นชั่วโมงแน่กว่าหลานจะมาพาส่งโรงพยาบาลนะคะ
ปู่จ๋า
คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่ง7 ธันวาคม
ถ้าปู่เลือกเลข1 ถึง 2 ปู่จะเอาเลขอะไร ถ้าปู่เลือกเลข 1ถึง 2ปู่จะเอาเลขอะไร
จะเห็นว่าหลานสาว พาคุณตานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะเนี่ยผ่านกล้องไป
ผลโหวตเอกฉันท์แล้วนะคะทุกคน
แล้วรถจักรยานยนต์
สรุป1ชนะ1เป็นยูนิคอร์น
พยานเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคุณตานิคมแกเนี่ยหมดแรงเลยนะ
ผลโหวตคือ 1ชนะนะคะ
รถจักรยานยนต์
ปู่กับย่าเลือก1นะ
แล้วได้ยินเสียงหมาเห่า
ปู่กับย่าเลือก 1เพราะฉะนั้นยูนิคอร์นชนะค่ะ
นี่หมาเห่าดัง ลั่นเลย
เย้
หลานสาวเลยจอดแล้วพยุงคุณตานั่งซ้อนท้ายไปต่อ
ใครอยากให้พี่วาดแมวกับหมา
เจ้าหน้าที่ก็มาปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรง
เดี๋ยวจะมีคลิปวาดสัตว์อีกนะคะ
ข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เดี๋ยวครั้งนี้จะถามปู่กับย่า
บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาเลี้ยงวัวเป็นบ้านปูนสองชั้น
เดี๋ยวครั้งนี้จะถามปู่นะว่าจะเอาหมาหรือแมว
สูง เราไปเจอสายไฟสีดำโยงจากบ้านหลังที่เกิดเหตุที่กระท่อมหลังนึงอยู่กลางทุ่งนา
ถ้าเอาแม วอย่าลืมนะคะ แมว 1หมา 2
เมตร มีห้องน้ำแยกออกมาจากตัวบ้าน
แมว 1 หมา 2
แต่ก็ไม่มีใครนะคะบ้านเงียบ เราก็เลยคุยกับนางมณีสมแก้วอายุ
ผีเสื้อ3นะคะไปถามปู่กัน
74 เป็นภรรยาของคุณตานิคมค่ะ คุณยายแกก็เล่าให้ฟังว่า4 ทุ่ม7 ธันวาคม
ครั้งนี้โทรศัพท์ไปด้วย
คุณตา
ปิดกล้องไว้นะเพราะว่าปู่ไม่อยากให้เห็นหน้า
คนร้ายตัวใหญ่
ไปหน้าบ้านปู่จ๋า หนูมีอะไรจะถาม1 ถึง 3ปู่เลขอะไร เลข1ทุกคนค่ะได้ยินใช่ไหมคะว่าคุณปู่น่ะ
อาวุธเพื่อป้องกันตัวเอง
เอาเลข 1
ส่วนคุณยายก็โทรศัพท์ไปเรียกหลานที่ทำงาน
แป๊บหนึ่งนะคะ
กว่าหลานจะมาก็ไป
มีคนมากวนลูกของเราค่ะ
คุณตาก็รอ
แป๊บหนึ่งนะคะลูกก๊อฟมาทำอะไรเนี่ย
คุณผู้ชมคะจังหวะที่รอหลานให้พาไปโรงพยาบาล
นี่ไง หมูตัวอะไรไปดูนี่
หมูชัดๆปู่เอาหนึ่งหนึ่งมันต้องเป็นแมวไม่ใช่หมู
หายใจ ทุ่มทีคือมันเป็นปอดไง ทีนี้หลานมา
เอาแหละทุกคนพี่จัดการคนมากวนเสร็จแล้ว
ยายและมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลแต่คุณตาเนี่ยหมดสติตกรถอย่างที่เราเล่าให้ฟัง
คนมากวนเนี่ยเขาวาดหมูค่ะทุกคน
กู้ภัยก็มาช่วยค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่จะมาแฉคนที่มันมากวนเรากันนะคะ คนที่มากลัวคือลุงพี่เองค่ะ ผลบทเอกฉันท์นะคะ1ค่ะ1ซึ่งต้องวาดแมวแมวเดี๋ยวพี่สอนวาด เลยนะคะ อย่างแรกให้เขียนเลข5ค่ะ แล้วก็เขียนเลข0แล้วก็0รวมกันเป็น500นะคะ แล้วก็เติมหน้าแมวลงไปหน้าแมวต้องเติมแบบนี้นะ อันนี้พี่ไม่ค่อยถนัดนะก็เลยจะไม่สวย นี่ แล้วก็ห
ตอนนี้คุณตานิคมแกนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลค่ะแต่ว่าให้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าฉันจำได้จริงๆว่าคนที่ก่อเหตุกับเพื่อนบ้านชื่อในแหวง
ู ตัวเนี่ยคือเป็นเลข 5นะคะ
จำหุ่นได้เลย
จำไว้เลยนะทุกคนว่าคนที่มากวนแล้วเมื่อกี้คือลุง
รู้เลยคนนี้แน่ๆ เพราะว่าคุณตาแกไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับใครที่ไหนนะคะแต่ว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนมีเรื่องผิดใจกับเพื่อนบ้าน
ทุกคนพี่ว่า
บ้านอยู่ห่างกันแค่ 30 เมตร
พี่เขียนเลข 5ผิดตำแหน่ง
เหตุก็คือเรื่องของการขอพ่วงไฟไปใช้เพื่อนบ้านขอพ่วงไฟไปใช้บอกเดี๋ยวจะช่วยจ่ายค่าไฟ
มันต้องตำแหน่งครึ่งกันกับตรงนี้ค่ะทุกคนพี่ขอโทษนะ อ่ะได้ละ เล็กบาย
พอช่วยเสร็จ
ทุกคนช่วงนี้พี่เบอร์นะเพราะพี่เขียนไม่ค่อยถนัด
ยังไม่จ่ายเลยแรกๆตา เลยคุณตาก็เลยตัดไฟไม่ให้ใช้สงสัยจะโกรธเรื่องนี้
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวพี่ไปจัดการแป๊บไหนบอกจะเลิกกวน
รู้แล้วรู้แล้วเลิกกวน
พี่ไปคุยกับเขามาแล้ว
มันก็พังกันดีพัดลม
ไม่พัง ไปคุยมันแล้วทุกคน ทุกคนตรงนี้ยาวๆหน่อยนะ นี่
ยอด
ทุกคนสวยมะ
เรื่องคดีนะคะตำรวจสภ.
ใครว่าสวยกด 1ใครว่าไม่สวยกด 2
ห้วยใหญ่บอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีคือถึงแม้ว่าคุณตานิคมจะบอกว่าจำได้ในแหวงแน่ๆในแหวงเพื่อนบ้านแน่ๆแต่ คือคุณตาไม่ได้เห็นหน้าในแหวงแบบเต็มๆจ่าๆใช่ไหมคุณตานอนหันหลังอยู่แล้วก็โดนแทงเข้าที่หลังตำรวจก็เลยบอกว่าคือมันก็ยังไม่ 100% นะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนร้ายคือในแหวงจริงๆเดี๋ยวตรวจสอบก่อน รวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆก่อนถ้าเป็นในแหวงก็จะนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
อันนี้พี่เขียน บนบอร์ดนะคะ บนกระดานนะคะ ตามันก็เลยจะเป็นแบบนี้จริงๆพี่จะทำแบบอื่นนะ
ช่วงที่2 2 ทุ่ม 5 นาทีครับ
อันนี้เป็นแมวแลบลิ้นนะคะอ๋อลืมส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ หางนั่นเอง ใครว่าสวยกด1ใครว่าไม่สวยกด2นะคะ นี่ เป็นไงคะทุกคนสวยปะ สวยมุยย่า ต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะหรือว่า เราไปหาพี่แคร์แบร์กันค่ะ ชวิง ปิงปิง ปิงปิง ปิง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  ปิงปิงปิง ต่อไปนะคะจะให้ปู่เลือกผลไม้นะอย่าไปบอกปู่นะเพราะปู่อยู่ข้างๆพี่1แอปเปิ้ล2องุ่น3สตรอเบอรี่ไปถามกันค่ะ เดี๋ยวนี้ให้ปู่ตอบปู่จ๋า1 ถึง 3ปู่เลือกเลขอะไร
เลขหนึ่ง
ได้ยินไหมคะ
เอาหนึ่งไว้ก่อนละ
ปู่เอา1ค่ะ1คือแอปเปิ้ลจำได้ไหมเอ่ยก็ผลไม้1แอปเปิ้ล2องุ่น3สตรอเบอรี่ อันนี้เขาสุ่มถามวาดรูปนะ เขาสุ่มถามวาดรูปนะปู่
อ๋อ
เอาละค่ะมาลบรูปแมวแล้วก็มาวาดแอปเปิลกันพ่อปู่อะไรหนึ่งจำได้ไหมคะที่พี่บอกว่า1แอปเปิล 2
สวิตช์สามตัว
องุ่น3สตรอเบอรี่
ต่อกันแบบนี้นะ
เดี๋ยวอันนี้พี่วาดที่สอนเลยนะคะ
สวิตช์สามตัวหรอ
1ให้วาดเลข5ก่อนนะ เอาแอปเปิลตามใจเลยเลข5แบบนี้ชึบ ส่วนมากที่จะชอบวาดไม่มีแบบนี้นะแต่ว่าส่วนมากแต่ว่าจริงๆมันต้องมี แล้วก็ต่อไปทำแบบนี้นะชึบ ได้แอปเปิลสวยงามแล้วค่ะ ชึบ แอปเปิลพี่อาจจะเอียงๆหน่อยนะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะชึบ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ สำหรับรูปแอปเปิล ก็ขอเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ